อลิซดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
อลิซทำช่อง YouTube ตั้งแต่สิงหาปี 2018 นะนี่ 2 ปีนะครับ 2 ปีกว่านะครับ 2 ปีครึ่งได้นะครับ เราก็สำเร็จแล้วใช่ป่ะอลิซครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะ ว่าวิธีกรอก PIN จะทำยังไงใช่ไหมครับ
ตรงนี้เหรออย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราได้พิมพ์แล้ว เดี๋ยวเราไปกรอบพิมพ์กันเลย
ครับ เราได้มาจากนี่แล้วนะครับ Google Adsense นี่ส่งมาจากที่ประเทศนี้ครับ มาเลเซียนะ เรารอพินประมาณ 2 เดือนกว่านะ แล้วเดี๋ยวลิจะแกะเพื่อนๆดูนะ ใช่ป่ะลูก ว่ามันเป็นยังไงนะข้างในนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
นะคะก็จะมีตัวเลขพิมพ์นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราต้องกรอกเลขพินเพื่อรหัสเป็นการยืนยันนะ ว่าเรามีที่อยู่สถานที่จริงใช่ไหมลิศเรามีตัวจริงนะครับผมเวลาส่งมาเลขที่บัญชีเราจะได้รู้นะครับว่าคุณมีสถานะของจริงอยู่ที่ไหนนะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ให้กำลังใจกันนะครับทุกคนจดหมายจาก Google Adsense ส่งมานะครับ ก็จะส่งมาที่อยู่ที่เราระบุไว้นะ ที่ตอนสมัครนะ แล้วก็นะครับส่งมาจากที่ประเทศมาเลเซียนะนี่เพื่อนๆดูไว้จากที่ประเทศมาเลเซียนะลองดูครับดูแล้วดูซองด้านหลังนะนี่เขาจะเขียน Google Adsense นะหลังจากที่เรารอคอยมาประมาณ 2 เดือนกว่านะครับผมด้านในก็จะมีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ ด้านในนะครับก็จะมีนี่ครับหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลนะเป็นพินในการกรอกใน Google Adsense ของคุณนะครับ โดยด้านขวาก็จะเป็นพินของคุณนะ จะมีเลขรหัส 6 ตัวนะครับ ขั้นตอนการใส่หมายเลขประจำตัวพินนะครับ ก็จะมีนี่ครับขั้นตอนที่ 1 ลงชื่อเข้าใช้นะครับ AdSense ของคุณที่ Google Adsense นะครับ ตามนี้นะ ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่ไอคอนรูปฟันเฟืองแล้วก็คลิกการตั้งค่า ขั้นตอนที่ 3นำแถบด้านซ้ายนะครับ คลิกข้อมูลบัญชีแล้วคลิกยืนยันที่อยู่ ขั้นตอนที่ 4 คือป้อนพินของคุณดังที่แสดงด้านขวาของ แล้วส่งพินเข้าไปนะครับนี่ครับนี่พินของเราก็จะมี 6 ตัวนะครับ วิธีกรอกพินนะครับ เราเข้าไปที่ Google Adsense นะ แล้วก็เข้าไปรหัส User ที่เราใช้นะครับ เป็นอีเมลของเรานะ แล้วก็ตามด้วยรหัส Password ที่เราสมัคร AdSense ไว้ตอนช่วงแรกนะครับผม แล้วกรอกพินที่เราได้มาครับจาก Google AdSense นะ ทั้งหมด 6 ตัว พอได้ 6 ตัวเสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่าส่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันที่อยู่ ต่อไปเราก็มาใส่เลขที่บัญชีนะครับผม เข้ามาที่เลขที่บัญชีธนาคารของเรานะ เข้ามาที่ช่องการชำระเงิน เมนูการชำระเงินนะครับ เสร็จแล้วครับ รายได้ต้องมีประมาณ 100 เหรียญขึ้นไปนะ ถึงจะเข้าไปทาง Google AdSense ก็จะส่งมานะส่งเป็นยอด100 ดอลลาร์นะ แล้วเข้าไปที่ขวามือครับ กดที่ช่องการชำระเงินของคุณนะครับ จะมีกดที่คำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องกรอกชื่อนะครับ นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะธนาคาร แล้วก็รหัสธนาคารนะ เป็นรหัสของแบงก์แต่ละแบงก์นะ แล้วกดเลขที่บัญชีแล้วก็ส่งครับเรียบร้อยครับ จะมีอีเมลแจ้งเข้ามานะครับ ว่าจะให้เปลี่ยนแปลงการชำระเงินนะครับ เมื่อเรา ทำการกรอกเสร็จก็เรียบร้อยครับ ผมเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ